สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องยามตอนเช้าเนาะมื้อนี้ ก็เป็นบรรยากาศยามตอนเช้ามื้อนี้ตู่น้อยก็พาพี่น้องลงมาวัดมาทำบุญเนาะ ก็มาตักบาตรหยาดน้ำเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลแล้วก็ ก็คนก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า อันเขาเจ้าไปใส่บาตรอยู่บรรทัดมื้อนี้ก็เป็นมื้อ
อยู่เนี่ยมี
บุญมื้อสุดท้ายงานบรรทัด
แม่อยู่เนี่ยมีบ่นะ
โดยลูกยามีหั้นแหละลูก
เมื่อ
มื้อนี้คนก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง
เมื่อเมื่อเมื่อ
<laughs> บอกว่าอย่า อันเพราะว่าเขาเจ้าลงไปตักบาตรอยู่ อยู่บ้านธาตุเนาะเฮาก็เอาพี่เอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็ขอให้ทุกคนที่เขามารับชมคลิปตู่นน้อยบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี หรือว่าไผที่เขามารับชมใหม่ก็
แม่ไปเบิ่งได้อยู่ในหันน่ะ
ขอให้ อยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้อยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้มั่นให้ร่ำให้รวยกันเบิดทุกคนเนาะ
แม่ไปเบิ่งได้อยู่ ในหัน ไปเบิ่งได้อยู่ในหันนะแม่
หลักๆก็ให้อยู่ดีมีแรงหั้นแหละเนาะไผก็อยากให้อยู่ดีมีแรง
ดู จอจับ
ให้ถูกเลข
อ้อ
ถูกเลขถูกเบอร์กันทุกงวดเด้อทุกคน
จะ แบ เก ยา
ตอนนี้เราก็
แม่เอากินบ่อยาก แม่น้ำลายแล้วนะ
อิ่มละ น้ำลายก็ทิ่ม อืมแม่กินให้แล้ว
เอาใช้หมอก็ใช้ดาว
อันนี้ก็
แม่
ตู้ตู้เย็นนั่นนี่แม่นบ่แม่นทางเพียนี่
ตู้เย็น
แม่นทางนี้เฮ็ดตู้ใส่อาหาร
ใส่ ตู้เย็นใส่ใส่อันนี้
โดย
ใส่ห้องกิน เอาให้มันมีไฟมีหมด แม่มันไม่หมดต้อง
นั่งพิงแดดเอามันหนาวเนาะ นั่งพิงแดดเอามันหนาวเนาะ ถ้าเข้าร่มแล้วมันสิหนาว ตอนนี้กำลังเทศน์เนาะจักหน่อย เพิ่นกำลังเทศน์จักหน่อยเซาเทศน์แล้วเราก็ขึ้นไปใส่บาตรอยู่เทิง เพราะว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ในหลุมเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในวัดเพราะว่ามันลมหนาวก็เลยนั่งตากแดดมื้อนี้ ก็เลยนั่งพิงแดด เพิ่นใส่แล้วบ่ นั่งอยู่ในหลุมแดดส่องมานั่งพิงแดดตากแดดพี่น้องเพราะว่ามันหนาว มื้อนี้ลมหนาวอากาศบ้านเรา
ให้ทางปกปักรักษา
มาพอกับสาวดาวได้บ่เนี่ย อย่าพาเอาหน่อยถ่ายฮะ
กันว่าสิพากันไป
นั่งน่ะ นั่งในยะนำยะเทียมอยู่ผุนน่ะ
สิพากันไปใส่งานพระหมด วัดเฮาก็สิบ่มีคน
ตอนนี้กำลังใส่บาตรเนาะพี่น้อง
ใส่บาตรหยาดน้ำนี่เนาะ
บรรยากาศ
สิเป็น
มื้อนี้อากาศหนาวแน่มีแต่ผู้ใส่แขนยาว อุ๊ยใช่พญาศรีนะ
หมด แรง
มา
เป็นประเป็นประเพณีอันหนึ่งของนางจีน่ากับแม่เพิ่นเนาะ
ตัวกลัว
จ้ำข้าว
ไปหากิน เขาก็เหนียวเหนียว เขาเหนียวเหนียว
ข้าวใหม่เพิ่นเนาะ อันไวๆแหน่เนาะ จักหน่อยเพิ่นเทศน์ น้า ไปบุญได้หยัง ฮะ บ่ได้หยังแหน่ไปบุญน่ะ
พี่น้องตอนนี้เฮาก็ใส่บาตรหยาด อั่น ใส่บาตรลงมาแล้วเนาะติดข้าวแล้ว ตอนนี้เฮาก็มาฟังเทศน์ท่าหยาดน้ำ นั่งอยู่ในนี้คนเดียว สาวดาวเพิ่นก็ไปนั่งอยู่ทางนั้นเนาะ แต่เฮาก็มาทางนี้กับน้องจีน่า บรรยากาศอยู่ในวัดพี่น้องเย็นเย็น แดด ถ้านั่งพิงแดดก็พอดีอุ่น เพราะว่ามื้อนี้มันอากาศหนาวเนาะ นี่เฮาใส่เสื้อแขนยาว มันอากาศหนาวก็เลย อั่น นั่งพิงแดดตอนมานะ ตู่น้อยก็บ่ได้ถ่ายหยังหลายเนาะ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในนี่ท่าหยาดน้ำ มาคนเดียวสายเดียวมากับน้องจีน่าเนาะ นี่เพิ่นหลิ้นอยู่ นะมาสบายดีพี่น้องเด้อลูก เอาเฮ็ดเพียนน่ะ เฮ็ดเพียนน่ะ อ่อนแอเด้อ ไปหลิ้นพระบ่ ไปหลิ้นนำพระท่าบ่ ตอนนี้เราก็เกียมท่าหยาดน้ำจักหน่อยก็เมื่อเนาะ พี่น้องบรรยากาศอยู่ในวัดนะ ลม เบิ่งใบไม้แล้วก็รู้ว่าลมส่ำใด นี่สิเป็นกกโพธิ์กกฮะ กกโพธิ์เนาะ นี่ใบโพธิ์ปลิวแหว่งแหว่ง อยู่ในวัด วัดก็เพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดใหม่เดี๋ยวนี้งามงาม ต่างจากแต่ก่อนเนาะ นี่เดี๋ยวนี้ก็แปลนงามสะอาดงามตา วัดบ้านห้วย วัดบ้านเราก็มีสองวัดเนาะ มีวัดใต้แล้วก็วัดเหนือ เราเอิ้นวัดใต้วัดเหนือ อันนี้สิเป็นวัดเหนือ วัดหายโศกบ้านห้วยเนาะ เพิ่นตั้งชื่อ หายโศก <laughs> แต่ก่อนจักเพิ่นใช้ว่าแหน่น้อลืมละ บรรยากาศอยู่ในวัดเนาะ มื้อนี้เราก็พาพี่น้องมาทำบุญ ขอให้ ฮอดให้ถึงเบิดซุผู้ซุคนเทิง เอฟ ซี เนาะ ให้อยู่ดีมีแรงมื้อนี้ก็ได้ เอาบุญมาฝากพี่น้อง ให้ฮอดให้ถึงพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปตู่นน้อย ให้อยู่ดีมีแรง ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยกันเบิดซุคนเนาะ ตู่นน้อยก็ถ่ายบรรยากาศอยู่ในวัดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ประมาณนี้เนาะ อู้ในลมเนาะ ว้า ลมแรงอีหลีทุกคน กกโพปิวแหว่งแหว่งพี่น้องมาแต่
มื้อนี้ก็แซ่บอยู่
เออ
มีมื้อหนึ่งบ่
มันหวาน
มื้อนี้ก็แซ่บคือเก่าจีน่ะเอ้ยบ่
<laughs> แซ่บคุมื้อละคนผู้เก่าเฮ็ดเนาะ มีอันข้าวก่ำข้าวขาวนำอะ นี่น่ะ
ข้าวขาวมื้อนี้บ่ได้อายค่ะมีแต่ข้าวกำเออก็มีสองสามบาท
เออ มีแต่ข้าวอั่นก่ำพี่น้องมาแต่ใส่บาตรมาแวะซื้อบังคลาม มาแวะเบิ่งยามมีเผาบังคลามเนี่ยมีแต่บังพอดีแซ่บเนาะ แบบนี้แหล้วคนเขาเจ้ามักซื้อ
กินไอติม
ว้ายหนาวๆไปสิกินไอติม กินบังคลามนี่มันจักแซ่บ <laughs>
บ่อยาก
กินบักหลามมาแล้วจัง
แน่น่ะ
กินมันบ่แซ่
นี่พาพาพี่น้องมาเบิ่งนี่วิธีเผาบังคลามเนาะ
บ
ยังบ่อยากกินข้าว
อืม วิธีเผาบังคลามนี่เห็นเนาะนี่มีแต่บัง มีแต่บังพอดีเป็นตาแพง เผาไปขายอยู่บ้านธาตุถ้าไผไปบ้านธาตุเห็นก็ซื้อซอยเด้อบังคลามแซ่บเนาะ
แม่หมักขยามยาย
<laughs> บอกพี่น้อง เออบังคลามหลายบ่ล่ะอะ
ขายขายเด้อ
อืม ไปอั่นขายบังคลามนี่นำยามียามีเราไปขายคุมื้อ
ร้านเนี่ยมีแซ่บ
จะไปจักมื้อ
ไปสามมื้อ
เออสามมื้อ
วันก็กีดี
ไม่ตะกี้ว่าสิไปสามมื้อแล้วมันกระเทิน
ก็จีบานดึงมา
มื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้เนาะ
ไม่บ่เบิดเด้
เออ
ก็เลยเฮ็ดอีก
มื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้เนาะ
อืม
ไม้ในหน้านะ
อืมมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเขาเรียกเปลี่ยน
ใครอยู่อั่นบ่ได้ซื้อไม้เนาะนี่พี่น้องเผาบังคลามวิธีเผาบังคลามเด้อนี่เด้อ
โอ้ยออก
แต่กี้
ข้าวก็บ่ได้ข้าวเฮาก็บ่ได้ซื้อ
เขา เขากำจะได้จักสอบเออเดี๋ยวเคยไป
โอ้ยแต่ข้าวกำเต็มอยู่แล้วสองสอบมันทำบ่ได้พาดนะก็แม่นพาดนั่นสิได้สอบ
เออ เจ้าอั่นเคยเฮ็ดแล้ว มันนั่น
ก็แม่นพาดนั่นสิได้สอบป้ายของเขาเขาเด็กหน่อยตีแล้วบ่ได้พาดทุบมาเลยเด้
ก็บ่ยาก อืม เออ ตีเอา
อ่ะเขาเด็กหน่อยตีเลยทุบมาเลย
นี่มีแต่บังเล่นนางเตะโดดพื้นล้มนะของยามีนะ
หลบเด้อหลบเด้อหลบเจ็บเด้อ
ทีมทีมถ้าใหม่น่ะมันสิบาดมือลูกนี่มา
โตแล้วสิเจ็บ
ในทางนั้นใครอยู่มีผู้พาซอยเนาะไอเอเป็นคนพาผู้
แม่แม่ใส่เสือสีดับ
ไอเอพา ไอเอเฮ้ยลูกยามีเนี่ย
บ่แม่นมวยเอ้ลูก
มวยเอ <laughs> สัมพอมันมาสัมพอมันไฟข่อยว่าอันเถอะเอ
สมพอก็แม่นไผนะ เพื่อนเนื้อเพื่อนโตนเด้บ่จักว่า
ลูกอันนั้นเด้ลูกลุงหลอมในบอนหน้าเฮาเด้ลูก
อืม
มวยเอมาพามาพาซอยสมอมันจากถามข่อยบ่แนวข่อยบ่จื่อ
เป็นไผนะ
สายตาบ่ดีแม่นะ
บ่แม่นไอ้เอ้ละบ่ลูก
นี่เผาบังคลามบ้านเฮาค่ะอันเผาไปขายอยู่งานบุญบรรทัดคิดเห็นแต่กี้จุ้ยแม่เผาเนาะอื้อหลายๆนะเป็นร้อยฮอดบ่ร้อยบังยังมี
บ่ฮอดนั่นนี่
เออสี่ห้าสิบหนึ่ง
บ่แม่นนับเท่าน้อยๆแน่ๆน่ะสี่ห้าสิบนั่นแหละ
อืมแต่ละมื้อน่ะบ่ฮอดร้อยบ่
บ่มีแต่หกเจ็ดสิบนะ
เออ
มื้อนี้ใหม่
คิดว่า
มื้อนี้ใหม่เรือเด้
คิดว่าฮอดร้อยบัง
มันมีแต่สาวปลายบาทกับ
พี่น้อง หลังจากเฮามาแต่วัดมาแต่ใส่บาตรเนาะ ตู่นน้อยก็ได้มาเปลี่ยนเครื่องแกะเครื่องแล้วเนาะ เฮาก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ตู่นน้อยก็ได้พาพี่น้องลงไปทำบุญใส่บาตรตักบาตรหยาดน้ำเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีล พอดีว่า เฮาก็ อันได้ลงไปใส่บาตรเนาะ ก็เอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นำทุกคนหั้นแหละให้อยู่ดีมีแรงเนาะ ไผที่เข้ามารับชมคลิปตู่นน้อยก็ ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ตู่นน้อยก็บ่มีหยังหลายเนาะ ตู่นน้อยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ เพราะว่าเราก็มาแกะเครื่องเปลี่ยนเครื่องแล้วเราก็สิได้เฮ็ดเวียกเรือนชานเนาะ ตู่นน้อยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ตู่นน้อยก็ ขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมมาติดตามตู่นน้อยเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง กล้องก็สั่นๆแหน่เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย